สวัสดีค่ะ คุณครูลูกอมจาก English Knowhow ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูตุ๊กตาจาก English Knowhow ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะครูตาจะมาไขข้อข้องใจค่ะ ในการเรียน IELTS ที่ English Knowhow กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะ ครูตุ๊กตา
ค่ะ
ครูตุ๊กตาคิดว่าเมื่อไหร่ที่นักเรียนควรจะเริ่มเรียน IELTS ดีคะ
นะคะครูตุ๊กตาเนี่ยอยากจะแนะนำให้น้องๆเนี่ยได้เริ่มนะคะสัมผัสกับเนื้อหา IELTS นะคะกันตั้งแต่ม ห้า เทอมหนึ่งกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้มีเวลาเรียนนะคะฝึกฝนและเตรียมตัวแบบไม่ต้องรีบเร่งนะคะและระยะเวลาที่เราทำความคุ้นเคยกับ IELTS เนี่ยนะคะก็จะประมาณสัก สาม เดือนนะคะนักเรียนจะได้ไม่เครียดจนเกินไป เราควรมีเวลานะคะในการที่จะฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยได้คะแนนที่สูงขึ้นนะคะต่อให้ยังไม่ได้ในครั้งแรกนะคะแต่เราก็ได้คะแนนดีมาเป็นพื้นฐานแล้ว และสามารถใช้เวลาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในการนะคะ up skill หรือ up band ของเราให้สูงขึ้นไปในครั้งถัดไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในคำถามที่สองนะคะครูอมคิดว่านักเรียนเนี่ยควรที่จะเลือกสอบในช่วงไหนดีคะ
ค่ะ นักเรียนที่มีเวลาเตรียมตัวนะคะ และเตรียมตามขั้นตอนที่โรงเรียน English Knowhow แนะนำนะคะ ส่วนใหญ่จะสอบผ่านตั้งแต่ในครั้งแรกเลยค่ะ แต่เนื่องจากนักเรียนที่มาเรียนนะคะ ส่วนใหญ่จะมีภารกิจในการเรียนอยู่แล้ว มีการทำ assignment อยู่แล้วนะคะ หรือว่าต้องมีการสอบวัดระดับนะคะ กับโครงการอื่นๆอีกด้วย ฉะนั้นช่วงเวลาที่เลือกสอบนะคะ ไม่ควรจะตรงกับการสอบกลางภาค สอบปลายภาค หรือการสอบวัดระดับอื่นๆค่ะ เนื่องจากการสอบ IELTS นะคะ มีค่าสมัครที่ค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นอยากให้น้องๆนะคะ บริหารจัดการการจัดตารางเวลาสอบให้ดีค่ะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
มาเข้าสู่คำถามต่อไปกันเลยนะคะ ครูพิรมคิดว่าการเรียน IELTS กับครูไทยหรือครูต่างชาติเนี่ยนะคะ อันไหนดีกว่า
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ครูไทยและครูต่างชาตินะคะ ก็มีจุดเด่นที่ต่างกันนะคะสำหรับในฐานะของครูไทยที่มีประสบการณ์การสอน IELTS มา สิบ ปีนะคะ เราเนี่ยได้ผ่านการเป็นนักเรียนที่เคยสอบ IELTS มาก่อน เราก็เลยจะทราบเลยค่ะว่าจุดไหนที่ทำให้เราไม่สามารถทำข้อสอบได้นะคะ ฉะนั้นนอกจากที่เราจะใช้ทฤษฎีแล้วค่ะ เรายังใช้ประสบการณ์จริงนะคะ ในการมาสอนและถ่ายทอดให้นักเรียนค่ะ อีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อสำคัญเลยนะคะ Grammar นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของหลักเกณฑ์การให้คะแนนสำคัญของ IELTS Speaking และ Writing นะคะ ครูไทยและนักเรียนไทยทุกคนนะคะ ได้ผ่านการเรียน Grammar มาอย่างหนักนะคะ และเราได้มีการเรียนรู้การแต่งประโยคนะคะ ความรวมความซ้อนและการใช้ประโยคที่หลากหลายค่ะ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนมี Grammar ที่แน่นแล้วก็จะนำไปสู่นะคะ ความคล่องแคล่วในด้านอื่นๆ นี่คือข้อดีของครูไทยค่ะ
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till.